สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาว ชาแนล เนาะพี่น้อง สาวเข่งกะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง กะสาวเข่งบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะพี่น้อง กะไปเกี่ยวข้าวอยู่นาหมู่เนาะพี่น้อง ประมาณ 4-5 มื้อแหละ สาวเข่งกะขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะพี่น้อง กะอยากลงอยู่ แต่ว่าเฮาไปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง ทุกมื้อทุกมื้อเนาะ กะบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้อง เกี่ยวแต่ข้าว สาวเข่งกะเลยบ่ได้อัดคลิปอิหยังเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวเข่งกะเลยสิมาอัดคลิปเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้สาวเข่งคือเก่าแหน่เด้อพี่น้อง ตอนนี้สาวเข่งก็อยู่ป่าหัวเถียงเนาะพี่น้อง สาวเข่งสิไปเอาเทามากินตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง สิมาลาบตอนเที่ยงหั้นแหละเนาะ ไปกับอีแม่แหละ แต่ว่าเพิ่นย่างไปก่อนแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเที่ยงๆ เนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สิมาเอาเทาไปกินตอนเที่ยงเลยเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เนาะ สาวเข่งก็มานาเจ้าของแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวได้ไฮ่หนึ่งเนาะ เฮาก็ขึ้นมาแล้วก็สิไปหาของกินเที่ยงเนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเทามันสิมีหรือบ่เนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นข้าวงานกลางของสาวเข่งนะพี่น้อง มันก็ได้สุกแล้วเนาะ นี่ เฮาก็หาก็ออกมานามื้อนี้แหละพี่น้อง สาวเข่งบ่ได้ออกมานาเป็นอาทิตย์แหละพี่น้อง ตั้งแต่เกี่ยวข้าวดอแล้วเนาะ ก็บ่ได้ออกมาเลยพี่น้อง ไปซอยหมู่หั้นแหละ แล้วก็ไปรับจ้างแหน่เนาะพี่น้อง เพิ่นจ้างเกี่ยวข้าวก็ไปรับจ้างเพิ่นเนาะพี่น้อง วันละ 40,000 กีบเนาะพี่น้อง หรือว่า 160 นี่แหละ สาวเข่งก็บ่แน่ใจเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบุ่งนาสาวเข่ง บ่อนที่เฮาสิเอาเทาเลยเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นเอาอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิย่างลงไปเลยพี่น้อง กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อ น้ำเลิกบ่จักเนาะ เกิบบูทเฮาก็บ่ได้ใส่มา ปลาซิวมีอยู่เด้อพี่น้อง พอได้สะกินอยู่จักหน่อย ผู้ เฮาบ่ได้เอาไม้ลงมาเอาซ้ำ ลืมเอาไม้ บ่มีปิงบ่เนาะ
ค่อยเด้อ มันน้ำขุ่นไหลเข้าบ่ทันได้ไปเอา
เทาบ่อยากหลายเนาะพี่น้อง คือ ลาบใส่หมากถั่ว ใส่หมากถั่วปีเนาะพี่น้อง ใส่หมากแข้ง บ่มีแต่หมากเขือเนาะ หอยก็บ่มี ลาบ ลาบใส่หมากถั่ว ไปขอนำลาว
มันให้คุ้มให้ลาบ
เอาไปหาเอาไม้ก่อน ปลาซิวพี่น้อง อยากเกี่ยวข้าวแล้วไวๆ เด้ ให้น้ำบกแล้วก็มาสะเอาเนาะพี่น้อง สะไปหมกใส่ผักขะแยง โอ้ย คือสิแซ่บเนาะ เดี๋ยวเราก็สิขึ้นไปเอาไม้เลยเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ไม้แล้วเนาะพี่น้อง ไม้หญ้าคิวหรือว่าไม้ดอกเฟิร์นเนาะ จับกล้องเบื้องบ่ถนัดส่ำใดพี่น้อง กล้องสั่นก็ขอโทษอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ปลาซิวหลายอีหลี ปีกายในหัวจิ้ม เบิ่งได้แม่ได้หลายปานใดแล้วนะ โอ้ มืด เฮาบ่เห็นซ้ำ มาเอาอยู่ฮ่มดีกว่า
โอ้ย มีแต่เทาได้แก
แม่นนะนี่ฮะ ลองเลยเนาะพี่น้อง สิมานอยู่บ่ เอา ตอนแรกแฮงมาน <laughs> ฟังดู โอ้ย บ่มานแท้
เอ้า มันอยู่น้ำขี้ลูก
แม่เขาคือบ่ได้
อ้าว บ่มันลง
มันอยู่เลิกน่ะ ฮะ พี่น้องเอ้ย สิได้กินอยู่บ่ หาอย่าง
มีเขาที่
หาอย่างเบิดเลย
เคี้ยว
เคี้ยวบ่มานอีหลีนี่ ก็เคี้ยวคือนัวแล้วมันหักบ่ได้นี่ โอ้ย สิพอกินอยู่บ่นี่ฮะ นี่พี่น้อง มานอยู่ สายผ้าตก จบข่าวเลย เทาอยู่เลิกไปพี่น้อง น้ำก็บ่ได้งามปานใด แต่ก็บ่ได้มีงัวควายลงดอกพี่น้องเอ้ย หลายเทื่อน้อยก็พอกินเอง จอก <laughs> สามสี่เทื่อตักยังได้ส่ำนี้ ต้องเอามันบ่นี่ หากินแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย งมหอยได้หวาน นี่พี่น้อง เออ บ่ได้ฮอดกำหนึ่ง เดี๋ยวเราสิโฮมไว้ว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ
คือบ่ได้เนาะ
ว้าย มีแต่ขี้กะลุย มีแต่ขี้หยึง มามานตอนท้ายแล้วพี่น้อง ว้าว หากมีขี้เหยื่อเด้อพี่น้อง เฮากะสิมาไล่เอาเนาะ ของแซ่บจากธรรมชาติ หากินบ่ได้ในเมืองบ่แม่ บ่ได้
นี่บ่ซื้อบ่กิน ซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อน
ว้าว นางเอก มักได้ตอนจบพี่น้อง เอาแม่ นี่ ได้ส่ำนี้พี่น้อง ยืนเอาแต่เหิงตั้งแต่ลงมา <laughs> เบิ่งแม่บ่พอ ตอนนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้ขึ้นไปลาบแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้หญ้าเอาเทาเลยเนาะ เฮาก็สิให้เบิ่งเทาเฮาเลยเนาะพี่น้อง ว่าได้หลายส่ำใดเนาะ นี่พี่น้อง เห็นอยู่บ่ นี่ หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิขึ้นไปลาบเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้หญ้าเข้าแฮงเลยพี่น้อง จนสั่นเลยเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็กินข้าวแล้วก็สิลงเกี่ยวข้าวอีกแหละ ก็โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ และที่สำคัญเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องสาวลาวชาแนลเด้อพี่น้อง สบายดี